กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมก็หลังจาก อยู่กับผมMONS TERS KUNG นะครับผมหลังจากที่เราหายไปนานแล้วครับผมคือ นานมากนะครับผม ไม่รู้กี่เดือนนะ ที่ผมลงไปก็จะเป็น คลิปออกกำลังกายนะครับผม แต่จะไม่มีคำพูดแบบนี้นะผมคือวันนี้คือผมว่างไงผมเป็นไข้ไม่ได้ไปโรงเรียนไงแต่วันนี้จะดีขึ้นแล้วล่ะ คือผมจะมาออกกำลังกายแล้วก็สอนวิธีการออกกำลังกายนะผมว่าห่างที่ผมหายไปนานก็คือ ผมเรียนแล้วก็ทำงาน แล้วก็ ออกกำลังกายแล้วก็ผมเลยทำอะไรที่ผมไม่ว่างอ่ะคือเพราะ ผมก็เลยไม่มีเวลาถ่ายแบบนี้นะผมว่าอีกอย่างก็คือผมไม่มีตากล้องนะครับผม ตากล้องไม่มีนะครับผมก็เลยต้องถ่ายคนเดียวนะครับผม นะก็ขอโทษด้วยนะครับผมก็ สำหรับใครที่ติดตามก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมถ้าใครชอบนะครับผมวันนี้ผมจะมา สอนการออกกำลังกายนะครับผมแล้วก็ออกกำลังกายไปด้วยนะครับผมถ้าผมหุ่นดีขนาดนี้ก็ออกกำลังกายนะครับผมช่วงนี้ผมจะพยายามทำคลิปนะครับผมเกี่ยวกับการออกกำลังกายกับการเล่นเกมนะครับผมเพราะว่าผมติดเกมด้วยนะครับผมส่วนมากจะเป็นออกแนวออกกำลังกายนะครับผมเพราะว่าผมต้อง ออกกำลังกายทุกเย็นนะครับผมวันละประมาณ 1-2 ชั่วโมงนะครับผม นะครับก็นอกนั้นจะเป็นการเล่นเกมทั้งหมดนะครับผมเลยเป็นการ ทำงานหรือไปโรงเรียนนะครับผมนะครับคือวันเสาร์ที่ผมจะไม่เล่นเกมนะเพราะว่าผมจะไปโรงเรียนนะครับผมไม่ใช่ดิผมจะไปทำงานนะครับผมนะเดี๋ยวผมพาไปดูรีวิวอุปกรณ์นะครับผมคืออุปกรณ์ มีแต่อันทำเองนะครับผมไม่มีการซื้อนะครับผมแต่ผมพาไปดูนะครับผมอย่างแรกนะครับก็เป็นอะไรวะเป็นยางนะครับผมเป็นยางมอเตอร์ไซค์นะครับผมที่ผมประดิษฐ์เองนะครับผม เป็น ตัวนี้จะเป็น ตัวดึงตัว เป็นใช้แทนสลิงนะครับผมเป็นตัวดึงหน้าอกนะครับ ตัวนี้ก็เป็น ใช้แทนส่วนขา แล้วก็ หลังแขนนะครับ หลังแขนนะกล้ามหลังแขน แล้วก็จะสองข้างอะไรอย่างเงี้ยมาสองข้างอะไรอย่างงี้ นี่แหละผม คืออุปกรณ์ตัวที่หนึ่งนะครับ ตัวที่สองนะครับผมก็จะเป็นดัมเบลนะครับผม ดัมเบลตัวนี้ทำขึ้นมาเองนะครับผมเป็นดัมเบลปูนนะครับผมนี่17กิโลนะครับผม ถ้าใช้เซตนี้ก็17กิโลใช้ดึงไหล่ ยกไหล่กับ ยกปีกนะครับผมเล่นปีกกับเล่นไหล่นะครับ ถ้าผมจะยกแขนหน้าแขนผมจะเอาออกนะครับผมสองตัวนี้จะเป็น90กิโลนะครับผมนอกนั้นก็จะเป็นการเล่นกล้ามท้องนะครับผมกับการโหนบาร์นะครับผมไม่ใช่บาร์ดิก็เป็นการโหนตัวนั่นแหละครับดึงข้อแหละครับผมก็มีประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวเราจะพาไปออกกำลังกายแล้วนะผม ผม จะเป็นท่าแรกนะคือการ ท่าดึงหน้าอกนะครับผมแต่ผมจะสอนนะครับผม ตัวนี้ใช้เป็นยางทั้งสองฝั่งนะครับผมใช้พอดีดึงนะครับผม นะครับ เราจะมาสอนท่าแรกกันนะ
Like a bullet in my chest, you're written, bound and etched forever in my mind. We are fading in our heads, lost somewhere in wasteland, not knowing up from down. But when the walls are caving in, the world keeps turning. We got the love, we got to love. No, I
I see dead eyes on the verge of suicide. I realize it's not alright. I'll find my way to vitalize it. In my eyes, I reach the sky.
Yeah. Hey, running out of breath, I've been running out of energy. Telling all your friends you don't wanna be a friend of me. You making up lies, why am I getting all the penalties? I wanna talk about it.
ใครที่อยากได้กล้ามเนื้อส่วนขานะครับผมก็ทำ ไม่ใช่ว่าเราจะเล่นส่วนบนส่วนเดียวนะครับผม ก็ต้องเล่นส่วนล่างด้วยนะครับผมคือเป็นส่วนขาเพื่อเป็นการสมดุลของร่างกายนะครับ
They're talking to an enemy. I've been broken down like my food in my stomach. Hating these feelings, but act like I love it. I don't wanna cheat, nah. I want fair play. I don't wanna crash land like an airplane. I want you back, but when you act like that, like a one-sided talk, you don't call me back. Yeah, times were hard, and when you left, they got harder. My bed got colder and my room got darker. I'm still in love, I know, so are you. Why pray for the rain when our skies were blue? I'm still in love, I know, so are you. Let's talk tonight and we can talk it through.
I see dead eyes on the verge of suicide.
โอเคนะผมก็เป็นกล้ามเนื้อส่วนต่อไปนะผมคือกล้ามเนื้อปีกกล้ามเนื้อปีกนะครับผม แบบนี้นะครับ ช่วยในเรื่องการพลิกตัวค่อนข้างว่องไวเหมือนกันนะครับผม คือ ถ้าอยากมีหลังสวยเป็นตัววีแบบนี้นะครับผมต้องเล่นปีกนะครับ
I realize it's not alright. I'll find my way to vitalize it. In my eyes, I reach the sky. Tell me if I'm lost in all the days it took. I gave it all I had Not a second look and I need breathing.
ผมมือขาดไม่ได้ก็คือ กล้ามเนื้อส่วนท้องนะครับผมแบบนี้นะครับ ส่วนท้องแล้วก็ส่วนข้างท้องนะครับแบบนี้นะ ขาดไม่ได้นะครับผมคือเป็นสิ่งที่สมดุลกับร่างกายมากที่สุดนะครับผม เอามือไว้แบบนี้นะครับผม
If I don't see you soon, I think I'll die inside.
อยู่ ข้างๆแบบนี้
I blame it all on you. I think I'm gone for good. It happened faster than it should, and I was upside down. I must have misunderstood, but I still wish you were here.
ต่อไปเป็นกล้ามเนื้อส่วนท้องล่างนะครับผม
I wait for you.
เป็นกล้ามเนื้อส่วนล่างนะครับสองมัดข้างล่างนะครับผม
I'll pop another pill.
เป็น V shape นะครับผมนะครับผมก็ต้องนอนลงไปนะครับผม
Black long sleeve, I can see you're freezing. You know I'll stop your bleeding.
นี่นะครับ
Let's not make this hard.
แล้วก็ยกขาขึ้น
Let's just hit restart. Messed up badly, how this all happened. This world's a mess, so please don't leave us stranded.
I'm swimming in the ocean of fear.
เวลาเรายก ขาขึ้นนะครับผมก็ต้อง เอาขาหน้าสองข้าง
Back where I started, no closer each year I fade.
ขึ้นฟ้านะครับแบบนี้นะ ครับผม
And maybe I'll start to disappear as I cope with these emotions. I don't wanna get closer. I see dead eyes on the verge of suicide.
เอ๊ะคือจะเป็น
Realize it's
ข้างซิกแพคนะครับผม
not alright.
นี้นะ
I'll find my way to brighter places.
นี่ นะครับผม ท่าแรกนะครับเรา
My eyes reach the sky.
นอนแบบนี้นะครับผมเหมือนเดิม แต่ให้เราเอา
Dead eyes on the verge of suicide.
ขา เนี่ย แบบนี้นะครับผมสลับซ้ายขวานะครับ
I realize it's not alright.
แล้วก็เอา
I'll find my way to vitalize it.
ถ้าเรายกขา ซ้ายขึ้นใช่ไหมเราก็ต้องเอามือเอาแขนขวาเนี่ยมาอยู่กับคอเรา
In my eyes, I reach the sky.
Like a bullet in my chest, you're written, bound and etched forever in my mind. We are fading in our heads, lost somewhere in wasteland, not knowing up from down. But when the walls are caving in, the world keeps turning. We got the love, we got to love.
ต่อไปก็จะเป็นส่วนไหล่นะครับ
No, I will never let you go. All the walls will make me fold. It is never easy. I'll follow you, Apollo. No, I will never let you go. Give it time and we will grow. Ain't no fun and easy. I'll follow you, Apollo. I'll follow You are my love. I wear my heart on my sleeve. You do the same for me.
โอเคนะครับผม ก็มีประมาณนี้นะครับผม ส่วนกล้ามหน้าแขนก็คงจะรู้นะครับผมกับกล้ามหลังแขนนะ กล้ามหลังแขนเราใช้ยางเป็นสองส่วนนะผมแล้วก็ดึงแบบนี้นะ ผมเหนื่อยนะผม นะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับผม ส่วนใครที่ อยากติดตามใน Facebook นะผมเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ Facebook ไว้ให้นะครับผมคือ ส่วนสำคัญที่สุดในการออกกำลังกายนะครับผมคือการลดหุ่นนะครับ การกินนะครับผม การกินที่สำคัญสุดของคนที่ออกกำลังกายนะครับผม สำคัญที่สุดในการออกกำลังกายนะครับผม คือการกินกินยังไงนะผมถ้าสมมติว่า ครอบครัวบ้านเราใช่ไหม ไม่ได้รวยหรือ อย่างที่ผมเนี่ย เลือกกินไม่ได้ใช่ไหมไม่ใช่ว่าวันนึงจะเลือกกินแต่อกไก่กับกินส่วนที่มีโปรตีนเยอะๆคือไม่มีนะผม หลีกเลี่ยงยังไงนะผมก็คือการห้ามกินของทอดนะครับผม นะครับ ใครที่เล่นซิกใครที่เล่นกล้ามอยู่หรือออกกำลังกายอยู่นะครับผมสำคัญสุดคือการกินของทอดนะครับผม หรืออะไรที่มันมีมันได้เยอะอ่ะ ส่วนที่มีไขมันนะครับผมห้ามกินนะผมคือเด็ดขาดเลยผม เพราะว่าถ้าเรากินอาหารปกติที่บ้านใช่ไหม มันก็มีไขมันอยู่แล้วไม่จำเป็นว่า หรือบางคนเขาจะบอกว่าห้ามกินของทอดแล้วจะมี แล้วจะมันจะครบห้าหมู่เหรอคือมันครบอยู่แล้วครับผมเพราะว่าอาหารที่เรากิน ถ้าสมมุติว่าเป็น อะไรอ่ะถ้าสมมติว่าเป็น ผัดกะเพราเนี่ยใช่ไหม คือไม่เป็นไรนะครับผมเพราะว่าไม่ใช่ของทอด แต่ว่ามันก็ ไขมันน้อยแหละแต่ว่ามันก็มีไขมันอยู่เพราะว่ามันใช้น้ำมันทอดใช่ไหมครับผมนะ ใช้น้ำมันเป็นตัวเจียมกับเจียวนะครับผมนี่แหละครับผมคือเราไม่ต้อง ไปบอกว่า แล้วมันจะได้ครบห้าหมู่ไหมเรื่อง น้ำมันพืชนะครับผม คือมันได้ทุกส่วนอยู่แล้วผมไขมันทุกนะอาหารเกือบทุกอาหารนะผมมันจะมีไขมันอยู่แล้วนะผมมันขึ้นอยู่กับว่ามันจะมีมากหรือมีน้อยนะครับผม ส่วนสำหรับผมนะผมเลือกกินอาหารไม่ได้นะผมก็ต้องกินอาหารที่ไม่ทอดนะผม หรือหมูที่ถ้าจะกินหมูนะผมต้องกินหมูเป็นหมูเนื้อแดงนะครับผม ติดมันนิดนึงนะผม ให้เลือกกินเป็นอาหารเป็นเนื้อสัตว์ที่สองแบบนะครับผมคือเนื้อสีขาวก็คือเนื้อปลานะครับผม ให้กินเนื้อปลากับเนื้อ อันนี้เขาพูดด้วยสำหรับผมนะผมไม่มีเนื้อปลากินนะผม นะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะผม ส่วนใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับผม ขอโทษนะครับที่หายไปนานนะครับผม ก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับผม บ๊ายบายนะครับ รัก FC ทุกคนนะครับผม บ๊ายบาย
I see.